สวัสดีครับ พบกับสรุปตลาดนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 ครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเนาะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วมีประเด็นอะไรสำคัญบ้าง และจะมีโมเมนตัมอะไรที่ ส่งผลไป ที่สัปดาห์หน้าเนาะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประกาศ อัตราดอกเบี้ยนะครับของ ประมาณ 3 ประเทศนะก็มีออสเตรเลียนะครับ อังกฤษแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะ ออสเตรเลียยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ 4.35% นะครับ ยังไม่เอฟเฟกอะไร แต่มีธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็หั่น ดอกเบี้ย 0.25 นะครับ ปรับอัตราดอกเบี้ยลงสู่ระดับ 1.25% นะครับ แล้วเงินเฟ้อยังคงทรงตัวอยู่นะของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนประเทศอังกฤษนะครับ แม้ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ย ปรับเข้าสู่ระดับ 2% แล้วนะครับ แต่เขาก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.25 อยู่นะครับผมคาดว่าอังกฤษน่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยในเร็ววันนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตอนแรกคิดว่า อเมริกาน่าจะเป็น leading ในการปรับอัตราดอกเบี้ยนะ แต่ตอนนี้หลาย ๆ ประเทศก็ปรับนำไปแล้วนะครับ ก็จะมี ตัวแคนาดานะครับ ปรับไปแล้วเนาะ อ่ะทีนี้นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยภาพรวมเนี่ยยังคง ตอนต้นสัปดาห์ออกมาเหมือนจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเปิด Economic Calendar ให้ดูเนาะ ตอนต้นสัปดาห์เนี่ยเหมือนจะซึมๆทรงๆไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์มามันจะส่งโมเมนตัมไปที่สัปดาห์หน้านะ เดี๋ยวในการวิเคราะห์รอบนี้เนี่ยผมมองว่าตัวเลขเศรษฐกิจน่าจะส่งโมเมนตัมสอดคล้องไปกับตัวด้านเทคนิคด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนหลังผมจะมาเปิดกราฟคุยให้ดูนะ แต่ตอนแรกเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ย พยายามทำความเข้าใจนะครับโมเมนตัมเชิงบวกของตัวภาพรวมเศรษฐกิจก่อนเนาะ อย่างแรกที่ผมเปิดขึ้นมาให้ดูเนี่ยจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา สมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงนะครับ เราจะดูตัวเลขพวก retail sale กับ core retail sale กัน แต่พักหลังเนี่ยสิ่งที่เขาดูกันนี่เขาจะดูนี่ unemployment claim นะครับ ซึ่งมันออกมามากกว่าคาดนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าถ้าโดยส่วนตัวผมนะUnemployment claim เนี่ยมันออกมาลดลงมากลดลงน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะ แต่ว่ามากกว่าคาดนิดนึงเนี่ยผมได้โดยส่วนตัวเนี่ยมันไม่แย่นะครับ มันไม่ได้เป็น sentiment เชิงลบนะครับ ทีนี้วันศุกร์นะครับ แต่ว่าในวันพฤหัสเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์เนี่ยมันก็ผมเปิดให้ดู เมื่อกี้เห็นตัวเลขดีใช่ไหมงั้นแท่งเนี้ย นะครับ มันก็ขึ้นมานิดนึงนะฮะทีนี้ กลับมาที่อันนี้นะครับ ตัวเลขวันศุกร์นะครับ จะเห็นว่าทองเนี่ยมัน dip ลงแรงเลยอันนี้ราคาทองคำนะครับติดเป๊ะด้วยนะครับติด channel line เป๊ะเลยนะครับแล้วก็ตัว แนวต้านเก่าที่เราตีไว้นะครับคือ เหตุสำคัญที่ท่านเห็นว่าผมตีแนวรับแนวต้านทิ้งไว้เนี่ยมันจะเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญไม่ใช่ตีมั่วนะลองไปตีตามดูในกราฟได้นะครับไม่ได้ เป็นความลับอะไรเนาะ ทีนี้จะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้นะครับ ประกาศออกมาเป็น positive หมดเลยนะครับตัวเลข PMI นะครับ แล้วก็ตัวเลขบ้านด้วยนะครับก็เป็นปัจจัยเชิงบวกของอเมริกา ฉะนั้นโมเมนตัมที่ทิ้งไว้ในวันศุกร์นี้นะครับมันเป็นโมเมนตัมเชิงบวกทางตัวเลขเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ตัวเลขจ้างงานด้วย อันนี้เป็นต้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประเด็นในตลาดข่าวต่างๆนะก็ เรื่องสงครามนะก็มีเรื่องที่จับตานิดนึงนะก็อเมริกาเริ่มออกร่างกฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารนะครับของทางผู้หญิงด้วยครับเหมือนกับว่าเขาก็หลายๆประเทศตอนนี้นะเท่าที่เห็นข่าวก็คือเขาเริ่มมีการเตรียมตัว เพื่อรองรับอนาคตในการที่อาจจะเกิดสงครามหรืออะไรต่างๆขึ้นมานะครับจะเห็นว่าประเด็นสมัยก่อนเนี่ย จะมีกระแสว่าเขาไม่รบกันแล้วอะไรนะแล้วอะไรนี้ครับแต่ว่าหลายๆชาตินี้ก็มีการสะสมทรัพยากร เริ่มสะสมอาวุธกันอยู่เรื่อยๆนะ มุมมองก็ในตอนนี้น่าจะเป็นสงครามตัวแทนก่อนแหละแต่ว่าน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเขารบกันตรงๆแล้ว ในประเทศเราจะมี กำลังทหารหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวนะครับอเมริกานะครับจากสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้การสมัครใจสมัครเป็นทหารแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเริ่มบังคับเกณฑ์ทหารแล้วแสดงว่าเขาประเมินว่าอนาคตอาจจะต้องใช้กำลังพลมากขึ้นนะครับนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่เราเอามาเตือนกันไว้ด้วยนะเราก็จำกันไว้ด้วยนะครับ อย่างโมเมนตัมในช่วงสัปดาห์นี้นี่ก็น่าจะเป็นไปที่ดอลลาร์แข็งทองอ่อนก่อนแล้วก็ โดยปกติแล้วช่วงกลางปีของทุกๆปีนะส่วนใหญ่ประเด็นมันจะไปเล่นกันที่ประเด็นตัวเลขเศรษฐกิจซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเรื่องสงครามมันจะเริ่มซาลงแล้ว ช่วงปลายปีมักจะเป็นอีเวนต์สำคัญและทำให้ตลาดเนี่ยมันมี story ใดทิศทางหน้าใดหน้าดึงนะครับ อย่างช่วงปลายปีนี้สิ่งที่น่าสนใจอย่างคือมันมีปริมาณการใช้น้ำมันพลังงานที่เยอะขึ้นนะครับตอนนี้มันใช้ลดลงก็จริงนะครับ แต่ปลายปีมักจะมีการใช้พลังงานเยอะขึ้นฉะนั้นราคาน้ำมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นปลายปีฉะนั้นปลายปีเรายังต้องดูก่อนว่าเขาจะกดราคาน้ำมันลงได้หรือเปล่าถ้ากดราคาน้ำมันลงได้เงินเฟ้ออาจจะมีโอกาสลดลงได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ปลายปีนะครับก็ต่างประเทศก็ใช้พลังงานในเรื่องความร้อนอะไรต่างๆเยอะขึ้นเดินทางเยอะขึ้นท่องเที่ยวเยอะขึ้นนะครับพลังงานก็ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นตามดีมานด์ความต้องการการใช้งานเนาะ แล้วก็จากช่วงสัปดาห์ก่อนนะผมมองว่ากระทรวงพลังงานของอเมริกาเนี่ยตอนนี้อเมริกาผลิต นะครับน้ำมันจากโรงกลั่นเพิ่มขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเขาสามารถดั้มราคากดราคาน้ำมันลงได้ด้วยนะแต่ดูว่า เขาจะยันได้ถึงเมื่อไหร่เนาะ อย่างนี้นะครับเรามาดู ปิดตลาดเมื่อวานก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันก่อนว่าปิดตลาดเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเมื่อวานนะครับปิดตลาดเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาดีเนี่ยอันนี้นะครับมันทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นนะครับราคาพันธบัตรเกิดแรงขายนะครับแท่งนี้ เกิดแรงขายขึ้นซึ่งจะเห็นว่า pattern ตรงนี้ มันปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตุ้มๆเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคาพันธบัตรเริ่มเรียง sideway แล้วมีโอกาสปรับตัวพักฐานลงสูงมากนะครับในสัปดาห์หน้า นะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยวันศุกร์เนี่ยมันดีดลงปุ้งแล้วก็ทำ pattern engulfing นะครับรวบสำหรับคนที่เทรด price pattern หรือว่า ตัว trend line ต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าเทรดที่ชัดนะครับน่าจะได้นะครับในวันศุกร์ ส่วน ตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันยังวิ่งในกรอบของมันอยู่ Product ส่วนใหญ่นะครับที่เมื่อกี้ในช่วงต้นที่ผมพูดว่าเดี๋ยวเรามาดูประเด็นข่าวแล้วเรามาดูกราฟด้วยกันเนี่ยมันจะสอดคล้องกับเทคนิคนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับสามารถเอามาประเมินในกรอบกันได้ว่ามีโมเมนตัมกับทิศทางอย่างไรต่อไปเนาะ โอเคทีนี้นะครับ วันศุกร์นะครับพันธบัตรย่อนะครับตลาดหุ้นพักตัวนะครับพักตัวลงเนี่ยเปิดดาวโจนส์ที่S&P 500 ให้ดูนะครับพักตัวลงนะครับ ดาวโจนส์พักตัวนะครับแล้วก็ NASDAQ นะอันนี้นะครับ พักตัวลงนะครับส่วน VIX ก็วิ่งสวนทางกับตัว ขออนุญาตเปลี่ยน VIX ก็วิ่งสวนทางนะครับเท่าจริงๆก็คือวิ่งสวนทางกับ ทิศทางของ ดัชนีนะครับ แต่ว่าแนวโน้ม VIX เนี่ยมันเริ่มจะแกว่งขึ้นแล้วนะครับดูเส้น moving average นะครับจะมีการย่อได้เหมือนกันเพราะว่าตัวแนวโน้มของกราฟเนี่ยตอนนี้มัน break high แล้วส่วนใหญ่ถ้าดูทางเชิงเทคนิคกับ story นะทีนี้สัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์หน้าดีกว่าว่ามันจะมี story หรือโมเมนตัมอะไรบ้าง อ๋อเดี๋ยวผมอนุญาตแทรกนิดนึงนะครับทีนี้นะครับ ราคาน้ำมันนะฮะมันย่อถูกไหม ผมจะให้ดูสถิติ พอราคาน้ำมันย่อเนี่ย product ที่เป็นเกี่ยวกับ commodity ส่วนหนึ่งก็จะย่อตามน้ำมันนะครับที่มันขึ้นมา wheat coffee copper oat silver lumber cocoa นะครับ product ที่มันได้ขึ้นมาช่วงก่อนหน้านี้นะครับมันก็ปรับตัวลงตามด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นคนที่เทรด commodity สามารถจับ correlation นี้มาสังเกตได้นะครับจะดูราคาน้ำมันเป็นตัวหลักทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าดีกว่าครับว่ามีตัวเลขอะไรสำคัญบ้างเดี๋ยวผมเปิด ปฏิทินเศรษฐกิจสัปดาห์หน้ามานะครับก็สัปดาห์หน้าถ้านับจริงๆเนี่ยตัวเลขกล่องแดง มีไม่เยอะนะครับแต่ผมเปิดกล่องเหลืองให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็น sub event นะ จริงๆสมัยก่อนเนี่ยตลาดเขาจะมานั่งโฟกัสกันว่าอเมริกาตัวเลขเงินเฟ้อจะดีไหมเพื่อจะดูว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะแข็งไหมครับเราจะดูว่า retail sale core retail sale ด้วยว่าเป็นไงถ้าปรับตัวขึ้นมันก็จะดีกับอเมริกาเนาะซึ่งมันก็ยัง story นี้ยังใช้กันอยู่แต่ว่ามันไม่ไรสัปดาห์หน้านะครับมีการประกาศตัวเลข GDP ของสหรัฐอเมริกานะตัวเลขที่น่าสนใจนะผมคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะดูตัวเลข GDP ก่อนนะครับส่วนถ้าเป็นแคนาดาเนี่ยก็มีประกาศ CPI ก็เงินเฟ้อนะก็สามารถดูได้แต่ว่าแคนาดาเป็นประเทศที่ ลดอัตราดอกเบี้ยนำอเมริกาไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาดู Final GDP นะครับ แล้วก็เลขบ้าน ที่น่าสนใจคือ Core PCE Price Index นะครับก็ดูว่าราคาสินค้าดัชนีมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าตัว Core PCE มันยังเท่าคาดหรือลดลงเนี่ยก็ตลาดจะ ให้น้ำหนักไปทางที่ว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มอาจจะลดลง นะครับ แต่ว่าตัวเลข Final GDP เนี่ยมันจะส่งผลกับดัชนีตลาดหุ้นนะครับ ขออนุญาตปิดเนี่ยครับส่งผลกับตลาดหุ้น3ตัวนี้ซึ่งถ้าตัวเลข GDP เนี่ยมันออกมาเท่าคาดมันออกมาดีง่ายๆออกมา positive เท่าคาดก็คือ 1.4 หรือดีกว่านะครับก็จะส่งผล positive กับผมว่ามันได้ตลาดหุ้นมากกว่านะครับดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นได้หน่อยๆครับทองคำอาจจะนิ่งๆนะครับวันที่ประกาศตัวเลข GDP หรืออาจจะกระชากเลยก็ได้เดี๋ยวรอดู กระแสข่าวในพวกบูมเบิร์กหรือว่า ในตามสื่อโซเชียลต่างๆถ้าเราสามารถวัดโมเมนตัมความเห็น ของคนในตลาดได้เนี่ยเวลาเราวัดเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากนะแต่เราสามารถโมเมนตัมจาก สื่อใน Facebook Channel ต่างๆหรือเพจเกี่ยวกับการลงทุนอะไรต่างๆว่า เขา ให้ความสำคัญกับข่าวเรื่องไหนนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการชั่งน้ำหนักความคิดเห็นของเทรดเดอร์ทั้งตลาดนั่นแหละนะครับเราเอาโมเมนตัมพวกนั้นมาเป็น indicator ในใจเราก็ได้เนาะว่าเขาเล่นข่าวกระแสอะไรแต่ตอนนี้จะเห็นว่าข่าวเรื่องสงครามมันแทบจะซาลงไม่มีคนโพสต์เรื่องนี้เลยยกเว้นสื่อแบบ สื่อที่นำเสนอข่าวที่เป็น buy side อีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งอเมริกา นะครับ สัปดาห์หน้าก็จะมีตัวเลขประมาณนี้นะครับ Final GDP กับ Core PCE แล้วก็ตัวเลข ที่ลืมไม่ได้นะ Unemployment Claim นะครับก็เห็นว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาและรอบที่แล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ นี่ครับ นี่สัปดาห์นี้นะครับตัวเลข238ตัวนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าไอ้238เนี่ยออกมามันจะลดลงอีกไหมนะแต่เขาว่าประเมินกันมากขึ้นนะแต่ว่า ถ้าลดลงอีกอเมริกาตัวเลขมันก็ยังดีปีนี้ นะครับ ตัวเลข unemployment claim เนี่ยออกมาดีนะครับ โดยแนวโน้มส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นโมเมนตัมที่จะส่งผลไปสัปดาห์หน้าก็คือดอลลาร์ positive ถามว่าทำไมตอนแรกที่ผมพูดถึงว่ามันจะ relate กับกราฟ เพราะเดี๋ยวตอนหลังเราจะคุยเรื่องกราฟทุกท่านน่าจะพอจำได้นะว่า positive จากอะไรบ้าง จากตัวเลขต่างๆ ที่เราออกมาออกกัน แล้วก็สัปดาห์หน้าจะมีการประกาศตัวเลข GDP กับ Core PCE ในช่วงวันศุกร์เนาะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กราฟเหมือนที่เมื่อกี้ตอนแรกเราบอกแล้วว่าเราจะใช้สารตั้งต้นคือประเด็นที่ ดีจากปิดตลาดวันศุกร์นะครับ ปิดตลาดวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยตัวเลข PMI ออกมาดีทั้งคู่เลยนะครับ ดันดอลลาร์ขึ้นนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพันธบัตรก่อน คราวนี้ผมจะพูดพันธบัตรดอลลาร์แล้วไป sequence นะพันธบัตรดอลลาร์แล้วก็ไปดัชนีแล้วค่อยกลับมาทองคำกับน้ำมันเนาะ ทีนี้ผมพูดพันธบัตรก่อน ราคาพันธบัตรนะครับอันนี้ไหลลงใช่ไหมทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าเราอยากเห็นภาพใหญ่เราเปิดกราฟ week มีแนวโน้มจะปรับตัวลงนะครับ ขึ้นทรงไม่ค่อยดีแล้ว นะครับตอนนี้มันเหมือนพักนะครับ อาจจะขึ้นไปได้อีกนิดนึงแล้วพัก แต่ถ้า สมมติว่าเราจะตี trend line ใช่ไหม กราฟมันเป็นแบบนี้ แนวโน้มลงมาพักตัวแถวแถวโซนนี้มีสูงมาก สมมติว่าเรา ทำ guideline ไว้นะครับเนี่ยครับมีโอกาสปรับตัวลงมาพักตัวแถวๆนี้ข้างล่างแถวโซนล่างนี้ก่อน เนี่ยครับมี doji นะครับ ทำ pattern ออกมาน่าจะปรับตัวลงใช่ไหมทีนี้ ผมพูดถึงดอลลาร์เมื่อกี้พูดถึงตัวพันธบัตรเป็นตัวลำแล้วครับ เวลาดอลลาร์แข็งราคาตัวราคาพันธบัตรมันจะปรับตัวลงราคาพันธบัตร10 ปี bond yield จะปรับตัวขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ดอลลาร์ ภาพใหญ่ของดอลลาร์นะให้ดูก่อนเห็นไหมไอ้เส้นฟ้าที่ผมทำกรอบไว้เนี่ยมันเป็นกรอบภาพใหญ่ นะครับ เรามีแนวต้านสำคัญอยู่ไม่กี่กรอบที่เราทำไว้ถูกไหมทีนี้ อันนี้คือเส้นเหลืองที่ผมประเมินไว้ว่ามันมีโอกาสปรับตัวขึ้นถึง test ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนและอันนี้ผมตี guideline ไว้ว่าน่าจะตรงนี้ มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test โซนบนตรงนี้ได้ก็ประมาณ106เดี๋ยวเรา mark กลับไว้ดีกว่าเดี๋ยวว่าสัปดาห์หน้าเรามาดูกัน นะครับ ว่ามันจะถึงไหม มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test ที่106ได้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกนะครับ1โมเมนตัมของข่าว ตัวเลขเศรษฐกิจเชิงบวก อย่างที่2ดูกราฟภาพรวมนะครับ มันวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test ได้แนวต้าน อยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะนะครับ เห็นไหมครับ มันมีโอกาสแรลลี่ขึ้นไป test ตรงได้ตรงนี้ ก่อนแล้วค่อยปรับตัวลงนะครับ ทีนี้นะฮะ ปัจจัยสำคัญต่อไปตัวตลาดหุ้นนะครับ ตัวดาวโจนส์สังเกตเห็นว่าผมมองว่าสัปดาห์หน้าถ้า ตัวเลข GDP ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันออกมา positive เนี่ยมันจะดันให้ดัชนีปรับตัวขึ้นไป test high บน ซึ่ง high บนอยู่ตรงไหน อยู่กรอบบนตรงนี้ครับที่ผมทำไว้นะครับ มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ ตอนขึ้น search วันนี้เราพูดถึงเทคนิคกันเร็วนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า story มันรับกันดีนะ มันประเมินง่ายดีนะครับทำความเข้าใจง่าย มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test ตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ ส่วน S&P 500 นะครับ มันทำ high ขึ้นมาถูกไหม ทีนี้เรามาดูเทคนิคก่อน ทีนี้ทำ high ขึ้นมา ผมมองว่าตรงกรอบเนี่ยที่ผมตีตรงนี้ไว้อะมันจะเป็นจุดนัดพบที่เป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าสัปดาห์หน้านะครับ sentiment ของสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจเนี่ยภาพรวมมันออกมาเป็น positive อะมันมีโอกาสจะผลักดันให้ตัว S&P 500 มันเบรกขึ้นไปข้างบน เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนจะยืนพักฐานอยู่แล้วอยู่เหนือโซนราคาที่มัน break high ขึ้นมาได้อยู่แล้วฉะนั้นทางเทคนิคมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อ นี้นะครับ delete ก่อน สมมุติว่าวิ่งแบบนี้ วิ่งกรอบ channel line เนี่ยครับมีโอกาส เดี๋ยวนะผมอนุญาตปรับให้มัน สวยๆก่อนนะครับ เนี่ยมันวิ่งอยู่ในกรอบฉะนั้นมันมีโอกาสย่อมาตรง test ตรงนี้ก่อนแล้วอาจจะดีดขึ้นไปถึง test ถึงโซนบนตรงนี้ได้ เช่นเดียวกัน ส่วน NASDAQ นะครับ ที่มองว่ามันใกล้แล้ว NASDAQ เนี่ยมันขึ้นมาสัปดาห์ก่อนมันพวกหุ้นเทคโนโลยีมันปรับตัวขึ้นมาแรลลี่กันตลอดเลยนะครับ ก็ทำให้ NASDAQ มันปรับตัวขึ้นมา trend high แล้วน่าจะถ้าถามผมมันก็อยู่ใกล้โซนบนที่ผมมองไว้แหละที่ตีโซนแดงไว้นะครับ ก็มีโอกาสปรับถ้ายังเป็น positive อยู่มีโอกาสปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ โซนนี้เป็นโซนที่น่าจะเกิดการ short selling หรือโซนที่คนที่ buy มั้งเนี่ยช่วงนี้อาจจะปิด position แถวนี้ได้เช่นกันนะครับ ที่20,000เนาะดูตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ เปิดใน YouTube ดูได้นะครับเมื่อกี้เราพูดนะครับ ตัว พันธบัตรดอลลาร์แล้วก็ดัชนีแบบแล้วใช่ไหมทีนี้ผมตะไว้ก็คือทองคำกับน้ำมันเดี๋ยวผมขอพูดน้ำมันก่อนนะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยตอนนี้ story เนี่ยก็ ยังไม่ได้มีอะไรกระแสใหญ่นะอย่างล่าสุดก็มี ข่าวว่าตัวอเมริกาเขาก็ผลิตน้ำมันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ มีทางตัว OPEC นะครับ ก็ยังลดกำลังการผลิตอย่างสมัครใจ แต่ว่ายังคงลดการลดตัวเลขการลดเท่าเดิมนะยังไม่มี story อะไรมาทีนี้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อเราดูตามกรอบเทคนิคที่ผมตีไว้เห็นไหมครับกรอบเทคนิคที่ตีไว้เนี่ยเวลามันหลุดแรงเห็นไหม เนี่ยตีไว้มีกรอบหลุดแรง ทีนี้มีกรอบตรงนี้ไว้ นี่คือกรอบที่ตีไว้ล่วงหน้าผมไม่ได้ลบนะ ทีนี้ตัวราคาเทคนิคเนี่ยตัวนี้มันเบรกขึ้นมาถึงติดเราแนวรับแนวต้าน กรอบฟ้าคือแนวต้านเก่าที่มีนัยสำคัญ ซึ่งขึ้นมาแล้วมักจะติด ทีนี้มันติดแล้วเนี่ยมีโอกาสย่อมา test ก็คือตอนนี้ราคาน้ำมันมีโอกาส2แบบนะครับ คือดีดแรงยาวๆขึ้นไป test ที่ 83 เลยแล้วค่อยย่อ หรือย่อมาก่อนแล้วมาย่อมาแถว 79 อีกทีหนึ่งเพื่อมา test นะครับ แล้วก็ดึงขึ้น มันทำให้เส้น moving average เส้นเหลืองเส้นนี้มันตัดขึ้น ทรงมันจะสวยนะครับ ก็มีอยู่2ทางเนาะ เราลองมาดูกันนะครับว่า story ตลาดเป็นยังไง แต่ตอนนี้ moving อย่างนี้อยู่ ก็มีโอกาส จะดีดต่อได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ คนที่ใช้ trend line จะเห็นภาพว่าตรงนี้มันย่อมารับตรงนี้พอดีนะครับ ก็ไม่แน่ว่าสัปดาห์หน้าอาจจะ ไล่ราคากันต่อถึงไปถึงประมาณโซน 82.99 หรือ 83 นั่นแหละนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งถ้า ราคาน้ำมันมัน peak ขึ้นไปอีกทีเนี่ย เราก็จะมีกระแสเรื่องเงินเฟ้อออกมาเนาะ ก็ ทำให้ตลาดเนี่ยก็มีเรียกสร้างความกังวลใจเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อก็เรามาดูกันนะครับว่าจะทำให้เราต้องมานั่งกังวลกันว่าเดือนหน้าประมาณสัปดาห์ที่2นะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาจะปรับตัวลดลงต่ำกว่า 3% ได้หรือเปล่านะครับครั้งนี้ลดลงมานิดนึงนะครับ ทีนี้ราคาทองคำตอนนี้ก่อนหน้านี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาจาก อะไรเอ่ย สหรัฐอเมริกานะครับเรื่องที่ กระแสสงครามกระแสเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะไม่ดีจะล่มหรืออะไรต่างๆนะแต่ตอนนี้ ปลายปีนี้อเมริกามีการเลือกตั้งนั้นเขาไม่น่าจะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจมันแย่นะเขาก็ต้องคงไว้อะไรพวกนี้นั้น มันเป็นการยากนะครับที่มันน่าจะเกิดอีเวนต์แบบนั้นนะครับถ้าเกิดนะครับตัวอเมริกาน่าจะยุ่งเหยิงในประเทศเหมือนเช่นเดิมยกเว้นมีประท้วงหนักเกิด ภายในเกิดมีการรบกันหรืออะไรพวกนี้น่าจะราคาทองคำน่าจะดีได้จากประเด็นพวกนี้ นะครับแต่ว่าตอนนี้สงครามก็ซาลงกลายเป็นสงครามตัวแทนในพื้นที่อื่นๆ นะครับอเมริกาก็คอยส่งอาวุธนะครับรัสเซียก็คอยส่งอาวุธตอนนี้ล่าสุดรัสเซียก็ส่งอาวุธไปสนับสนุนนะครับ กลุ่มอิชวะเลาะของเยเมน ของเลบานอนเนาะ ก็ให้ต่อตัวอิสราเอลกลายเป็นสงครามตัวแทนซะส่วนใหญ่นะในพื้นที่ตะวันออกกลางนะครับก็ตลาดชิงข่าวนี้แล้วนะราคาทองคำก็มีแนวโน้มย่อตัวลงซึ่งวันศุกร์เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาออกมาดีเหมือนที่มาตอนต้นเนี่ยผมได้กล่าวไว้นะครับ ถ้าใครดูแบบมาฟังแล้วงงก็ย้อนไปฟังคลิปช่วงต้นได้เนาะทีนี้เห็นว่าวันศุกร์เนี่ยราคามันย้อนมันกดลงมาเลยตั้งแต่ 2,360 เนี่ยครับมันเป็นกรอบ Channel Trade ตรงนี้พอดีแล้วก็ติดกับ ที่เห็นที่ผมป้ายน้ำเงินไว้ไหมป้ายน้ำเงินไว้คือโซนที่มันมีนัยสำคัญนะครับว่ามันหลุดก่อนหน้านี้ฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็เกิดเป็นแนวต้านที่มีน้ำหนักนะครับฉะนั้นเวลา เราวิเคราะห์เราทำโซนราคาที่มีนัยสำคัญไว้อะเก็บไว้นะมันจะให้เตือน alert ว่าในอดีตเนี่ยเราตรงนี้เคยมีนัยสำคัญนะครับเราก็อ้างอิงกันได้ เห็นไหมครับขึ้นมาชนแล้วย่อฉะนั้นราคาทองคำถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวเลข GDP ของสหรัฐอเมริกามันดันออกมาดีนะครับมีโอกาสทำให้ราคาทองคำย่อลงมาได้ถึง โซน 2228 ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับก็คือมาโลเก่านี้หรืออาจจะมาถึง ตรงนี้ครับเส้นโซนล่างนี้เลยครับ2257จุดที่เป็นเทคนิคเก่าเนาะก็มีโอกาสได้2โซนนี้ราคาครับระวังไว้ด้วยถ้า buy ก็ลองเปิด position buy แถวๆ2โซนนี้นะครับน่าจะเป็นโซนที่เสี่ยงและคุ้มนะครับรอมันย่อลงมาหนักๆก่อน นะฮะก็เป็นราคาทองซึ่งตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยประเด็นที่ดันมันขึ้นมาสมัยก่อนนะคือเรื่องสงครามแต่สงครามมันแทบจะไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็ที่น่าสนใจอย่างนะจะเอาให้ดูนะครับ ราคาทองคำเนี่ยถ้ามันวิ่งแบบนี้เนี่ยเหมือน head and shoulder ไหม ถ้ามันย่อลงหนักมันคือ head and shoulder เลยนะ งั้น pattern มันเป็น pattern ขาลงครับนี่คือไหล่ ใช่ไหมนี่คือหัวนี่ไหล่สองไหล่สองไหล่แล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงเหมือนกันถ้าคนที่ดูภาพ pattern ถูกไหมอาจจะมาพักแถวนี้แล้วก็มีอีเวนต์อะไรต่างๆเราค่อยดีดขึ้นไปก็ค่อยว่ากันตอนนี้เราดูใน scale time frame สั้นๆเล็กๆเนาะเห็นไหมครับ มีโอกาสปรับตัวลงสูงมากนะครับ เรารอดูก่อนว่ามันจะกดลงต่ำกว่านี้ไหมหรือ กราฟมันออกมาอาจจะ sideway ก็ได้ถ้าดูทาง ตัว indicator Bollinger Band เนี่ยนะครับกราฟ moving average เนี่ยมัน sideway ออกด้านข้างครับมันมีโอกาสจะ sideway ได้ถ้ามันพักแถวนี้แล้วดี นะครับไปได้2ทางและสัปดาห์หน้ามีโอกาสปรับตัวลงสูงอ่ะเดี๋ยวสรุปกันอีกทีนะสัปดาห์หน้ามีโอกาสปรับตัวลงสูงนะถ้าตัวเลข GDP ของอเมริกาในวันพฤหัสบดีที่ผ่านที่จะถึงเนี้ยมันปรับตัวลงนะครับ อันนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ นะครับ น่าจะหมดประเด็นอะไรแล้วนะครับสัปดาห์หน้านะครับก็ลองดูกันครับ ตัวเลขไม่เยอะนะครับจริงๆก็แค่วันพฤหัสกับวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับวันอื่นก็ธรรมดา ดูประเมินไว้แล้วก็มี CB Consumer Confidence เนาะ คิดว่าน่าจะไม่ได้อะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าสัปดาห์หน้าเขาจะเล่นกันตอนไหนนะครับมีโอกาสราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้นมา rebound test โซนบนได้แล้วค่อยปรับตัวลงได้เช่นเดียวกัน โอเค สำหรับสรุปตลาดในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ